แค่ให้ลูกน้องไงนะเว้ย อ่าเอานะ ต่อไปปูบันจันทร์แล้วมาที่แบงค์ไว้กูอยู่น่ะ เอามา ไปอยู่สาย กูออกเองนะ นี่ทีมงานกูด้วยนี่ เบิ่งป้ายดีๆแล้วแล้วกูเก็บไว้เด้ ไว้หน่อยๆแล้วน่ะ เอ้ยอยู่ธนาคารทั้งหมดด้วยน่ะ เออ ใกล้เต็มแล้วเว้ยตู้เซฟกู ยังไม่ได้เต็มง่ายหรอกลูกพี่ใบโฉนดลูกพี่เออ ออกเองนี่น่ะ หมดโลกนี่น่ะ กูอยากเบิ่งคนซื่อๆนะ มันแกล้งทำไหนเนี่ย ว่าคัก รุ่นไหนก็ได้เข้าใจไหม เราไปอ่านพ่อแล้วเนาะ คำว่าล่านะนี่คมแปลว่าอย่างเนาะสมัยที่กี่เนาะมสามเนาะเออ แต่มาฮอดล่านะนิคมเนาะทางอิเล็กทรอนิกส์เนาะ เข้าใจไหม ใกล้เต็มไปใบโฉนดอะบ่ได้เกี่ยวไผเลยนะ เลขใบไหมมันสี่หมื่นกว่าล้านไปนะ เออ เราจากได้ตู้เซฟอะ เราเล่นมิจันทบันนะ ของกูเซียนเปิดนะเว้ย อ่ามึงไล่ลุยนะภาษาอังกฤษนะ อ่า แต่ของกูประจันที่ไหน แบงค์ไว้กู ของเราพ่อที่ไหน อย่ามั่วแค่นั้น กูออกเองนะ กูออกเองนะ แค่นั้นอย่ามั่ว เมื่อไหร่พ่อทักตาย นอนหลับ มันตายใช่ไหม เมื่อนี้หาพ่อทักนอนหลับผู้ใดไปวัดนะ บ่มีนั่นแหละ เห็นมือหลวงตาบัวตายมั้ยลูก มาได้นี่นั่นแหละไปไปเบิ่งพ่อทักละลายแล้วนะเบิ่งหน้าพ่อทักจะไปขาดเสลียดใส่ดิ เข้าใจไหมนะลูกนะเวลานั้นเตรียมตัวดีๆเวลานั้นนะ นะพ่อทักจึงดัง เห็นภาพพ่อทักกันวะ นะ
เบิ่งหน้าไว้พ่อศักดิ์ดึงดังนะเบิ่งหน้าไว้ บ่เห็นคุณค่าของเด็กน้อยนะอ่าล่ะ ไอ้ไอ้ ไอ้เอ้ย
เบิ่งมันหนานไว้สมมุติเอาสมมุตินี่
ไอ้ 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 พ่อศักดิ์ดีบ่ลูก พ่อศักดิ์ดีบ่ ดีบ่ ยายบ่มี เงินซื้อขนมเนาะ เอาเอาหยังมาซื้อร้านค้าพ่อศักดิ์ก่อน เอาเงินสลึงเนาะอ่าพ่อศักดิ์ยังเอาเนาะอ่า อ่าพ่อศักดิ์ยังเอาอันวะ อ่าฮ้อนติดคอพ่อศักดิ์เฮ็ดจังได ตบบ่าไหล่เห็นว่าเออนั่นล่ะจำไว้นะ บ่เป็นหยังอ่าตั้งใจเรียนเรียนอยู่ไส เทศศาสตร์แม่นบ่ อ่าแค่นั้นล่ะอ่าโอเค จำพ่อศักดิ์ไว้นะลูกนะ พ่อศักดิ์เคยซอยชีวิตไว้ เห็นไหม พ่อศักดิ์ขั้นหนวดก่อนเพลงเมืองแม่นของพ่อศักดิ์เนี่ยนะ เข้าใจไหมกระหมดคันไฟนะเข้าใจไหมแค่นั้นล่ะนะ แค่นั้นล่ะ จำไว้ มึงขาบอยู่หัน แค่นั้นล่ะมึง